ในชีวิตนี้ไม่มีอะไรมีค่าเท่ากับสุขภาพของเราโดยเฉพาะเมื่อเราเข้าสู่วัยทอง การดูแลสุขภาพในช่วงวัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องเริ่มต้นด้วยความตั้งใจ การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและจิตใจแจ่มใส ยิ่งอายุมากขึ้นความต้องการในการดูแลสุขภาพก็ยิ่งมากขึ้น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ผักและผลไม้ควรเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารทุกมื้อ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำและสดชื่น การนอนหลับที่เพียงพอยังเป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นฟูร่างกาย อย่าลืมว่าจิตใจที่ดีส่งผลต่อสุขภาพร่างกายด้วย การทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการอ่านหนังสือหรือการทำงานฝีมือจะช่วยให้คุณรู้สึกมีความสุข การมีสังคมที่ดีช่วยให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและมีแรงบันดาลใจ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นวิธีที่ดีในการกระตุ้นสมอง การเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมในชุมชนจะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า การตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีคุณภาพ ใช้เวลาทำสิ่งที่คุณรักและทำให้คุณมีความสุข อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเมื่อคุณต้องการ การมีทัศนคติเชิงบวกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการมีสุขภาพดี จงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคตของคุณ ทุกวันใหม่คือโอกาสใหม่ในการดูแลสุขภาพของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนการดูแลสุขภาพคือการลงทุนที่ดีที่สุด จงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และให้ความสำคัญกับทุกขณะของคุณ